สวัสดีครับพบกับรายการเล่นกับแทนนะครับวันนี้เราอยู่
สวัสดีครับ
เกม
สวัสดีครับ
Core Keepers Part สาม วันนี้จะไปไหนกัน เราจะไปไบโอมใหม่
ใช่แล้ว
ซึ่ง
เบื่อนะ
<laughs>
ซึ่งคนที่นำทางไปก็คือพี่หนุ่มกันชัย
ฮะ
โอเค พี่หนุ่มนำทางเลยพี่
อยู่ในช่วงอะโหนโหนกระเช้านะฮะ
อืมโหนชิงช้า โอ้ย คือวิ่งเร็วแท้ พี่รีบเหรอ
เออ รีบไปไหนวะ ไอ้เหี้ย <chuckles> วิ่งไม่ทันเนี่ย
ก็กินเบอร์ริ ก็กินเบอริโต้ไงก็เลยเร็ว
เปลือง
พี่รีบเหรอ
ไม่ได้รีบ
คือแบบวิ่งไอ้เหี้ย <chuckles>
นั่นนกกินแล้วเหรอนะ
ไม่ กูไม่กินดิ
กิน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 เบ่ง
อ่า
ไม่
ทางนี้
กินเบ่งกินเบ่งวิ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 ่ง
กินไม่เอาเปลือง กูเป็นคนหิวง่าย กูจะไม่กินอาหารตอนที่กูอิ่ม
ว้าวขุดได้ไหมขุด ทุกคนทุกคน
โอ๊ยเออ เออ
เอ๋ตอนตอนมามันไม่มีอย่างนี้เนี่ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้มานี้ไป
มันก็เปลี่ยนไปได้เปล่า เฮ้ย ไม่แหลกแล้ว อะ แหลกเหมือนเดิม แทนน่ะ
<laughs> กำลังไปกำลังไป
อาจอาจจะเป็นเพราะทรัพยากรรอบๆหรือเปล่ามันทำให้เลยเลยทำให้แหละ
ใช่ทรัพยากรรอบๆเราไม่แหละ
อ่า
เออ ตีๆ ๆ หมด
เฟเรา friendly
มานี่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 
เรา เราสามารถ friendly fire เพื่อนเหมือนตอนที่แล้วได้ไหม
<chuckles> ควย ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วบอกจะไม่พูดหยาบด้วยนะ
อ๋อ
<laughs>
โทษที ๆ ๆ
โกเมนนาไซ
<chuckles> มันไม่ได้ว่ะอยู่กับเพื่อนแล้วมันพูดจาว่ะ
วิมันเอาไม่ได้ มันเอาไม่ได
อาอย่า
้
แทนมา ส่งเคราะห์ให้เราดิ มา มานี่มา
มันเอามันเอาไม่ได้ เราจะเอา
เอาไป
เออเอา
เลย
ชาวไร่ถูกใจสิ่งนี้
มึงก็ตัดต้นไม้ไปก่อนสิ เออ ปัดโธ
ชาว
่
ชาวไร่ถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ยทำ
มันบอกว่าอยู่ตะวันตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมเพราะว่าบอสน่าอยู่ซ้ายบน
เอาเอาจริงคือผมไม่รู้ตะวันเหนือใต้ออกตกหรอกพี่ จริง
นี่นี่เหนือใต้ออกตะวันตก
มึงคะเชื่อกูค่ะ
เฮ้ยไบโอมใหม่ทุกคน
เออ
ฉันชอบไบโอมนี้
อุ๊ย สวยอะ
สวย ฉันชอบไบโอมนี้ทุกคน
อุ๊ย
นี่แหละไบโอมใหม่
อุ๊ย เลิศอะ
โอ้ยเลิศสวยนี่
เอาละทุกคนมา
แยกย้ายกัน
มาเอาไอ้นี่ก่อนมาเอาบริโต้มาเอาบริโต้สีเหลืองไปช่วยขุด
เฮ้ยนี่อะไร นี่อะไร
เฮ้ย
โอ้
เพราะ
ต้องเสีย
ยนี่มันคืออะไรได้ยา
เพราะบริเพราะว่าบริโต้ไอ้ที่ที่ค้ามามันเป็นเป็นบวกบวกอ่าบวกเพื่อน
มึงอย่า
damage ขุด
ได้ยา
มึงใจเย็น ไปเอา Burrito ก่อนไอ้เหี้ย
ได้ยาได้ยาได้ยาแทนถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ยสวยเว้ย ดูดิอะ แทนดูดิ
ใช่ เราชอบมากบอกตรงนี่อะไรเ
เฮ้ย ทุ่งหญ้าซีออส
เนี่ย
ก็บ
ว่ะ
เก็บให้หมด เก็บให้หมด
เชี่ย
เฮ้ย เราได้พืช
อุ๊ยดูดาว
เออ
พืชชนิดใหม่
สิ
พืชชนิดใหม่ปะเนี่ย
เมล็ดเห็ดปุย
สวยด้วย อุ๊ย มี มีแร่ใหม่ด้วย
ไหนไหนไหน
นี่แร่ใหม่แร่ใหม่ขุดขุดขุด
ไหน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 อุ้ยสวย
แล้วกูจะขุดได้ไหมเนี่ยวันนี้
บอกตรง บอกเลยว่า บอกอ้า
กำแพงหญ้า ไอ้เข้ โหดเกิน
เฮ้ยทุกคนใครมีจอบเสียมบ้างปะไอ้เหี้ยลืมเอาเสียมมา เสียดายว่ะ
ทำไมอะ
บางทีต้นไม้ในนี้อาจต้องใช้เสียมในการขุดเนี่ยมันถึงจะได้เมล็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอน monster ใหม่
ก็ ก็สร้างดิ
monster ใหม่
ไหน monster ใหม่ไหนใช่แต่มัน
มา โอ๊ย
ชาวไร่
อ้าว แล้วไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ยโอ๊ยเห็นแล้ว ๆ
สองสองร้อยเนี่ยมันตีกูสองร้อยเนี่ยไม่ใช่กูตีมันนะ
<chuckles> อุ๊ย เลิศอะ ไปด้วยกันไหม อย่าแยกเถอะขอร้อง <chuckles> เฮ้ยขุด
เชี่ย เดี๋ยวนกจะแตกเป็นคนแรก
ๆ ๆ เออ ใช่ กูแตก ไอ้เหี้ยขี้เกียจเดิน
เดี๋ยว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 เราต้องทำไฟไว้ก่อนทุกคน
อุ๊ยอุ๊ย
บอก
ผีเสื้อแห้ง
เราได้แล้วเราได้แล้วขนลุกเลยอุ้ยสวย
อุ๊ย
บอกบอก
ทุกคน
อุ๊ย
บอกเลยว่า biome ใหม่ไม้อย่างเยอะไม่ต้องกลัวหมด
เลิศอะพุ่มไม้มันมันมันไม่เหมือนกับไม้เลย
เฮ้ยสวยคือสวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตี
กูตีแล้ว กูขอโทษ <chuckles>
นี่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 ทุกคนมาดูนี่มาดูนี่
อะไรอะ
อันนี้คือของที่ค้าค้าไว้สำหรับหาบอสนี่ขนนกสีฟ้าลองกดตีดูสิ
นี่อะไรหรอ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
นี่เหรอ
กดอะไรนะ
แล้วถ้าเกิดเราขนนกเราผมกดขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
มันต้องใช้สิบขนในการค้าที่ไว้สำหรับหาบอส
อือเดี๋ยวเดี๋ยวมีแร่ทุกคนอย่าเพิ่งไปทุกคนอย่าเพิ่งไปเอาแร่
เย่
เออ กูไม่ไป
ก่อน
เดี๋ยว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 
กูไม่ไปกูไม่ไป ไปดิ
ข้างบนมีอะไรที่เรืองแสง
อุ๊ยทุกคนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไปไม่รอกูเลย
โอ๊ย ดูน้ำดิ สวยจัง
น้ำสวยเราบอกเลยน้ำสวยมาก
มาก คือ โอ้โฮ
เชี่ยแทนถูกใจสิ่งนี้
คือแบบสว่างกระจ่างใสอะ
ดีแล้วที่กูไม่ได้ไปถ่ายวาโล
คือปลื้มปริ่มอะ ไอ้เหี้ย แบบซื้อเกมมาคุ้มอะ
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
แร่ scarlet scarlet
มาดูมาดูมาดูตรงนี้สิทุกคนเลย
ทุกคนไปไม่รอกูอีกแล้ว
กูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
สวย
เดี๋ยวขอแร่ก่อนขอแร่ก่อน
สวยงาม สวยงามมากสวยงามมากบอกเลย
ไหนอะ
นุกไม่ได้อยู่กับเราเราอยู่คนเดียว
กูอยู่กับมึงข้างบนนี่อีแทน
อุ้ยได้ diamond
กูต้อง ห เดินไปหามึงไหม
นี่ได้ diamond ทุกคนได้
อ้าว
diamond
<laughs> ผิดคน โทษที
เฮ้ย ไอ้นุกกูบอกแล้วว่าผิดคนมึงก็ยังจะเถียงกู
<laughs> กูขอโทษ <chuckles> ไหนๆ
กูไม่ได้ตัวสีเหลืองไหนไหนอุ้ยสวยนี่อะไร
ๆ สวยมากแทน
สวย
แล้วน้ำ
นี่อะไร
เราเราเราวิ่ง
สวยมาก มึงดูดิ
เฮ้ยน้ำสวย
เราวิ่งไปรอบๆดิ
ชอบ
เราวิ่งไปรอบๆดิ
มึงดูดิ
ชอบชอบมากผมบอกบอกเลยว่าชอบมาก
นี่ต้นไม้มึง แทน
ไหนต้นไม้ใหญ่
นี่ต้นไม้
ไหนไหนอุ้ยเฮ้ยต้นไม้
ขุดไม่ได้นะขุดขุดไม่ได้นะ
คุณ
ขุดไม่ได้นะลองแล้ว
ชอบ
มึงสร้างบ้านที่นี่เลยขวานได้เปล่า?
ขุดไม่ได้นะลองแล้ว
ขวาน
ไม่ได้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 ลองหมดแล้ว
จริงเหรอ?
ใครมีที่คราฟดีบุกบ้างไอ้เหี้ยอยากได้จริงบอกเลย
นี่นี่มีต้นนี้ด้วย
มันลองมันขุดไม่ได้เหมือนมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มีแค่พ็อปเปล่า?
มันเป็นพ็อปเหรอ
เอ่อมันเป็น prop map อะ
เชี่ยกู
เออ ตีไม่โดนเลยอะ
ไอ้เหี้ยอยากได้บอกตรงว่าอยากได้มาก
บอก Dev Dev ทำให้ขุดได้หน่อย
บอกเลยว่าอยากได้มาก
เออ
นี่ต้นอะไรวะ?
แล้วหญ้านี่ปลูกได้ปะวะ
ปลูกได้ปลูกได้
<chuckles> ตื่นเต้นอะ แบบเหมือนเราแบบมาทัศนศึกษาอะ
เฮ้ยหญ้านี่ปลูกได้เหรอหญ้านี่ปลูกได้เสร็จกูเอาหญ้าไปเยอะทุกคนกูขาบงามๆ
หญ้าสูง ไอ้เหี้ย ดงงูนะไอ้สัตว์
แต่แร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 ่
กราบงามๆว่าช่วยเอาหญ้าไปเยอะๆแล้วทุกคน
เสาหินแตก
อยากอยากได้อยากได้มากขอขอเยอะทุกคนขอเยอะ
อ๋อ โอ้โฮ
บอกเลยว่าที่มันให้ไม้มาเยอะเนี่ยไม่ใช่นะไว้ทำสะพานไม้
หญ้าต่ำหญ้า
มันสวยมากแบบนี้คุ้มแล้วที่ซื้อเกมมาราคาไม่ถึงสองร้อย
อ๋อ อุ๊ย จริง กูบอก
แทนแทน
ครับ
แทนเดินมาหาพี่แทนเดินมาหา
ไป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 
ไหนวะ ๆ
กันออกไปอุ้ยสวยสวยโอ้
ไอ้เหี้ยมีระบบใต้น้ำเปล่า อยากลงน้ำชิบหายเลยโอ้
ไอ้เหี้ย เอ็นพี ซี เอ็น พีซี
อุ๊ย อุ๊ย
พี่ตุ่มแปลแรกกูจะไปทางนี้กูจะไปทางนี้เฮ้ยหนอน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 
อุ๊ย มีฟาร์มหนอนด้วย มีหนอนด้วย มีฟาร์มหนอน อุ๊ย ดูดิ
สวยสวยคุ้มแล้วที่กูซื้อมา
มึง มึงอัดไหมเนี่ย
คุ้มแล้ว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 
อัดอยู่เปล่า
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อยู่ไหม
เฮ้ยข้างในนั้นมีอะไร
ไอ้เด็กเหี้ย <chuckles> มึงอัดอยู่เปล่า
เฮ้ยเข้ามา อัดอยู่อัดอยู่
โอ๊ย ตื่นเต้นไทแท้
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีเจ้าของบ้านมีเจ้าของบ้าน
อุ๊ย ๆ <chuckles> เจ้าของบ้านจริงด้วย อุ๊ย มีระเบิดมาด้วยแฮะ ระวังระเบิดบุ้มตัวเองนะ
เฮ้ยเรา
อุ๊ยอยากดำน้ำอะ เก็บให้พี่ดูดีกว่า
ได้เหรียญโบราณทุกคน
มีคนพลาดไม่มา
ใช่มีคนพลาดบอกเลยไม่มามากัน
อะไร
ที่ที่ที่พอที่พอรู้มานะนี่นี่นี่เธอเธอมานี่เลย
แป๊บหนึ่ง ๆ ๆ ขอ ขอ ขอส่งรูปก่อน
เฮียรู้สึกกูเพิ่งรู้สึกว่าของเรามันเก็บได้น้อยก็ก็ครั้งนี้แหละไอ้สัตว์
ทุกทุกทุก
<chuckles> เอาไว้พอเหรอ
ไม่พอ
อ่า
เฮ้ยแล้วข้างบน
ทุกคนทุกคนมาทุกคนมาตรงนี้ก่อนเลย
แป๊บ
เดี๋ยวขอแร่ก่อนของดีมาก Scarlet โอ้ยคุ้มแล้วอ่ะซื้อเกมมารู้สึกปลื้มปิ่ม
อยากมีดอกไม้เรืองแสงใหม่จัง มันจะมีไหมวะ
ไม่ทุกคนได้เก็บหญ้าไหมบ้างวะ
นี่นี่เธอเห็น
เก็บ ๆ ๆ
พุ่มพุ่มยาพุ่มยาพุ่มยาวะพุ่มยาขยับได้ป่ะ
ผมอยาก
เออ
อ่ะซ้ายล่างอะอันนั้นคือ monster
อา
เฮ้ยได้ขนนกสีทองทุกคน
เหรอ
ขนนกสีทองคืออะไร
อันนั้นไว้ขาย
ไม่ได้เห็นบอกว่าจะรอแทนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ตกไม้อะไรเร็วจังวะ
ไม่เป็นไร มันไม่ตายหรอกนี่แทนเห็นป่ะมัน
เฮ้ย
มันไม่ตายเหรอ
มันจะเป็น monster อะ
อุ๊ย เออ จริงว่ะ
ไหนอะ
มัน เมื่อกี้มันซ่อนเว้ย มันจะเป็นพุ่มไม้ในตอนแรก
อ๋อ
ใช่
มันจะเป็นพุ่มไม้ขยับได้เว้ย
มันเป็นพุ่มพุ่มไม้ขยับได้
เราไปทางอื่นก่อนไหมทุกคนตื่นเต้นกับตรงอื่น
เออ ไป ๆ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 
ไม่ต้องห่วงแบบนี้มันกว้างใหญ่มาก
กว้างใหญ่ไพศาล
เฮ้ย
มันสำรวจเต็มที่
เอาแรกก่อนกูเพิ่งรู้สึกว่ากระเป๋ากูน้อยอยากมีสักร้อยช่อง
<chuckles>
เฮ้ยกำแพงนี้เราเลาะไปได้ปะ
อยากสะพายกระเป๋าสักแบบ สิบ ใบ <chuckles>
เออกระเป๋าสักยี่สิบใบอย่างงี้มีปะ
เออ ไม่แน่นะ อาจจะมีของคราฟใหม่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้
ใช่
มีมีอยู่แล้วนี่ไงได้ไอ้แร่แดงนี่ไงเออว่ะ
บอกเลยว่าชอบ สกายแล็ก
เราน่าเอาโต๊ะค้ามานะ
ใช่คราฟ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ
สร้างใหม่เลยสิ
สร้างใหม่เลย
เออ แล้วก็เอาที่เนี่ย
อุ้ยแล้ว
ไม่มันมันไม่คุ้มไงมันมันใช้แร่เงินแร่อะไรเยอะแยะเลยนะกว่า
เป็น หลักฐาน
แล้ว
จะถึง
ไม่เรา เราก็สร้างตรงนี้เลยไง เราก็สร้างแบบที่นี่อะนี่ เพราะมันมีที่อยู่แล้วอะ
แล้วผมบอกเลยเพลงเพลงโคตรดี
ไม่ไม่ไม่พี่เออเขาจะบอกว่าไอ้แบบเนี้ยมันมีเยอะ
อ๋อ โอเค
มันก็เลยแบบว่าหาที่ปักแหล่งปักปักแหล่งไม่ได้หรอก
แทนมึงโปรด เอ๊ย เปิดว่ะ โปรด เอ๊ย เหี้ยอะไรวะ เปิดโหมดสตรีมเมอร์ไหม
ไม่ได้เปิด
มึงเปิดไว้ด้วย
ตอนนี้ตอนนี้ขอพักสตรีมเมอร์จ้าตอนนี้ขอพักก่อนจ้าพอดีว่าป่วยเจ็บคอสตรีมไม่ไหว
กูว่าสตรีมเมอร์ซื้อลิขสิทธิ์เว้ย อะไรไม่ใช่ หมายถึงว่าตั้งค่าโหมดสตรีมเมอร์ในเกมเนี้ย อาจจะแบบว่าหมายถึง เอ่อ ลิขสิทธิ์ของเพลง
ตุ๊ก
นึกออกไหม เขาอาจ
อืม
อ๋อ
จะไม่ได้เอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์ออกมา อะไรงี้ นึกออกเปล่า
โอ้ตอนนี้กูเพลินมากไอ้เหี้ยถ้าใครรู้จักกูนานจะรู้เลยว่ากูเป็นคนอะไรที่ชอบแบบนี้
วันนี้คือมึงไม่ต้องนอนละ หิ่งห้อยสีแดงเนี่ยสวยจัง
เชี่ยคือชอบบอกตรงว่าชอบ
ใช่
อุ้ยมีที่ขุด
บอกเลยมันที่มันให้ไม้มาเยอะไว้ทำสะพานกับทอชนี่แหละไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
กำลังหันษาอยู่ทุกคน ผมกำลังหันษาอยู่
อุ้ยเมื่อกี้เผลอคำหยาบขอโทษ
ไม่ไม่ต้องขอโทษแล้วหยาบก็หยาบกว่านี้ก็มี
เราอยากเราอยากกันทุกคลิปไม่ต้องกลัว
<laughs>
เธอน่าตกปลาเธอเธอไม่ตกปลา
นักตกปลาไม่มาวันเนี้ย
ไหนไหน
นี่ไง บุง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 อยู่เนี่ย น้ำมันใสหน้าดำมึงไปมากเลยอะอยากลงไปเก็บไอ้นั่นน่ะไอ้ดอกสีแดง
เก็บ อยากออกไปเก็บสาหร่าย
สาหร่ายแดง เออ
ทุกคนตอนนี้กูเรื่องเริงล่ามาก
ที่ อ่า
หาทางไปต่อหาทางไปต่อ
หัวใจเปี่ยมๆเลยละสิ มึงระวังหาทางไปปอไปต่อแล้วเจอ monster นะ
เฮ้ยบ่อยั่นอยู่แล้ว
ทำไมกูตีไม่ค่อยโดนเลยวะตีแบบไม่ค่อยแรงเลยอะ
นกนกใช้ที่ขุดอะไรหรอ
เอ๋ปลาหางนกยูงมอเอ้ยปลาขนนกสีฟ้ามรกต
ใช้ที่ขุด ขวานเจาะเหล็ก ทุกคนใช้อะไรกันอะ
ใช้เหล็กใช้เหล็ก
เหมือนกัน
เออทำไมขุดไม่ค่อยไปเลยวะ
เหมือนมันก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันมันแข็ง
มัน มันมันกำกำแพงมันแข็งกว่ากำแพงหิน
แร่ scarlet โอ้ my god
เราจะไปหลอมได้แร่ตัวใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันวะแล้วแล้วหม้อไหนอะ
หม้อนี่คืออะไรเหรอ
หม้อที่และที่หลอมไงไม่รู้หม้อไหนเบิร์
หม้อหม้อหม้ออ่าเตาเตาเดียวกับทอง
เหรอ
เราไปสำรวจแมปทุกคนเราไปสำรวจแมป
เห็นเห็นใช่เห็นอยู่ตอนตอนที่ว่าหลอมทอง
อ๋อสีแดงปะ
ใช่
นี่เราไปคนเดียวทุกคนเราไปคนเดียวเราไปคนเดียว เรื่อยๆอ้าวเฮียตัน
ปลาเฮียเนี่ย ปลาหยุดแน่เลยเฮีย
ปลาหยุด ไอ้นั้นไม่ทำประโยชน์อะไรเลยในตัวนั้นนะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้โอเคไม่เอาดีกว่า
ไปนุกไปนุกเราไปด้วยกันนุกไปเรื่อย
<laughs> มึงไม่รู้มีอะไรกูมาหาแร่เฉย
ๆเฮ้ยได้ขุดเพิ่มถือว่าดี
ดูดิขุดช้าช้า
แล้วนี่ไงช่วยกันขุดยังไงสอง
นี่เอา
เออ
แรง
อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ มันเพิ่ม damage ขุด
Bitch I'm a cow bitch I'm a cow I'm cat I don't say
<coughs>
บานิโต้ทองเหรอ
meow ใช่แล้ว
ทุกคนไปทางนี้นะผมจะลองไปทางนั้นให้ดู
เอ้า
เอ๊ะข้างล่างมีแสงออร่าอะไรด้วย
เฮ้ยอัพอันนี้มาว่ะเห็นแร่แร่ส่องสว่างเฮ้ยสลามสีม่วงทุกคน
ฮะ
สลามสีม่วง
มันมีพิษ
กูมั่นใจเลยว่า
อะไรนะ
มันมีพิษ
ขั้นขั้นกว่าแน่นอน
ไหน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 
นั่นน้องสีม่วง
นี่นี่นี่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขามาทางนี้มาทางนี้
อุ้ยเฮ้ยเหมือนอะไรอะโบลิ่งอ่ะ
น้องน่ารัก ไอ้เหี้ยคุณนึกถึงเกมนี้ขึ้นมาเลย นุกไม่คิดจะช่วยกูหน่อยล่ะ
กูช่วยอยู่กูช่วยผิดทาง
นุกไอ้นุกแต่จะมาพร้อมกับกู
<laughs>
อะไรวะ
กูไม่น่ามาทางมึงเลยกูไปทางนู้นกูก็ถึงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเก็บเก็บที่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันคือแหล่งฟาร์มทิวลิปเรืองแสงดีมากบอกเลย
เออ อ่าทุกคนอย่าเผลอไปเหยียบน้ำน้ำเมือก
กู
โอ้ย
สีม่วงนะ
น้ำอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเหรอเฮ้ยขุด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 
เพราะว่ามันจะบอกว่าได้รับการฟื้นฟูพลังน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นานสามสิบวินาที
อะไรอ่ะสลามพิษบก
สามสิบเอง
น้อง
เก็บหญ้าไปเยอะเก็บเก็บเก็บ
เอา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 ไปฟาร์มน้องได้ทำบ่อฟาร์ม
ทุกคนเก็บหญ้าไปเยอะเก็บหญ้าเยอะๆเก็บหญ้าเยอะขอร้อง
เออไอ้เหี้ยสรุปในตัวกูมีแต่หญ้าชิบหายเว้ย
ถ้าทุกคนอยากอุ้ยกูย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
<laughs> กูบอกแล้วมึงย้ายมาไอ้เหี้ยเพื่อแบบมึงขนบ้านทั้งหมดมาที่นี่
กูขอ
พอดี
สมบัติสมบัติสมบัติ
อุ้ย
อุ้ยสมบัติ
เห็นแร่เห็นแร่เรืองแสงว่ะ
อุ้ยอะไรอะ
สมบัติ
ไหนสมบัติหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ชื่อใบไม้ เอเนโม
ไม่รู้ไม่มีใครมาเลยอะ
ไหนอะ
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
เอ้า
อ๋อพี่เอ้ย
เอเนโม
มานี่ดิมานี่ดิมาเดินเดินทาง
อ๋อ กล่องสมบัติเหรอ มันคือหนังกระติกอะ กับอาหารอย่างน้อยก็มีอาหาร
อุ้ยหนังกะติกเหรอ
เฮ้ยพี่ว่าไอ้ตรงที่มันเรืองแสงอ่ะมันต้องมีอะไร something เลยแน่เลยเว้ย
ไปพี่เราต้องไปแล้วทำไมเราไม่ตีตรงนี้ด้วยทุกคนเห็นมันได้เหรียญ
ไหนเรื่องแสงอะไร
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้เรืองแสงนี่นี่นี่
เฮ้ยนี่เนี่ยโอ้โหอะไรเยอะจัง
เดี๋ยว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 ทุกคนอย่าแยกกันเดี๋ยวตายห่าเดี๋ยวนุกตายทุกคน
ให้เด็กดีเด็ก
ไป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 
นุกกูไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
เฮียกูอยากสร้างบ้านที่นี่มากกูพูดตรง
พูดตรง
อุ้ย
มึงมันสวยมาก
มันสวยมากกูชอบมาก กูชอบมากมันเลิศมากแม่
สร้างบ้านเฉพาะกิจไว้ตรงทางเข้าทางเข้าไบโอมมาเลย
ใช่ผมสร้างแน่
ก็เขาบอกแล้วไอ้ซ่า
ผมสร้างแน่ทุกคนไม่ต้องกลัว
พี่สมัยก็อ้าเจอสวนอีกแล้ว
เฮ้ยเจอเจอผมเจอสิ่งสำคัญที่เรานั้นได้อยู่
อะไรอ่ะ
เจออะไร
ด้วยกัน นี่นี่มาหาผมมาผม
นี่คือสิ่ง สำคัญมึงสีอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตรงนี้มีสวนนะแทน
มึงสีอะไร
สีน้ำเงินนี่นี่นกมาช่วยเราขุดเห็นปะข้างหน้านกข้างหน้า
โอ้ ย โอ้ยคือแบบโอ้ยหัวใจละลายจ้ะแม่จ๋า
ไอ้ข้างหน้านกข้างหน้า
ไอ้ไปเราก็ถึงของฝันแล้วแทน
อะไรอ่ะ
เราจะถึงฝั่งฝันแล้วทุกคนถึงแล้ว
เออมาดีอุ้ยโดนัทอุ้ยมี
เฮ้ยนี่คืออะไร อุ้ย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 มีของกูเอาแล้ว
กดได้ด้วย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยอุ้ยกำไรม่วง
อ้าว มีของอย่างเดียวเองอ่ะ
สร้อยคอโบราณบรรเทา damage จากบอสลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ
ไหนไหนไหนอะไรอ่ะ
้
อ๋อไอ้นี้
อุ้ยเลิศอ่ะ
อุ้ย
อ๋อมันมีอันเดียวด้วยนี่
ใช่มีอันเดียว
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
ไม่มันเป็นอย่างนั้นแหละของที่แบบหาตังแบบไอ้โลกไบโอไง เป็นแบบรางวัล
ไอ้เหี้ยมันเบา damage บอส
ไอเนี้ยเหมือนเหมือนแบบว่ามันเป็นใช่มันมันเหมือนเป็นตัวแทนของ เขาเรียกว่าอะไรเป็น
อันนั้นเขาหนอนหรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนผู้ผู้เฝ้าของไบโอมเนี้ย
นกนกไป
ผู้พิทักษ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อเป็นเขาเรียกผู้พิทักษ์
<coughs> เออผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์เออใช่ใช่
ต้องคุมเด็กสองคนอ่ะ <laughs>
โอ้ยเด็กดื้อพวกนี้
ไอ้เหี้ยติดตันด้วยสัตว์ พี่ของ
ไปไป
ของนกอยู่ตรงนู้นของนกอยู่ตรงนู้น
พี่พี่บอกแล้วว่าให้ให้ระวังไอ้ไอ้จะงอนไม่งั้นมันมันมันปลาแล้วมันสตัน
อ๋อไอ้หงอนสีส้มมันอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่
ตอนนี้กับข้าว
โอเค
เยอะมาก
โอเคกูอยากจะบอกว่าไอ้โลกโลกไอ้โลกโลกนู้นน่ะกูหาแทบตายบอสสลามบอสไอ้โลกนี้แม่งหาแล้วเดียวเจอเลย
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงไอ้ scarlet ใครเอาไปแร่ scarlet
พี่พี่เอาเอาดีบุกมานี่เอาดีบุกมานี่
ดู
ดีบุกมีสองมีเหล็กมีแปดมีสี่
ดูด้วยคนหาคือใคร
เอาดีบุกดีบุกไม่ใช่เหล็ก
ดีบุกผมไม่มีแล้วอ่ะดีบุกล้อมอยู่ล้อมอยู่ล้อมอยู่นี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 ่
อ่ะ
ขาโต๊ะใหม่โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่
ดีบุกล้อมอยู่เมื่อกี้มันทองแดงไม่ใช่เหรอ
ดีบุกเหรอ
<coughs> ใช่
ดีบุกมันเป็นแบบไหนแล้วว่าดีบุก
มัน
เรื่องเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย
ใคร
เฮ้ยพี่ผมอยากผมขอสกาเลตกับทองแดงหน่อย
เอาทำอะไรอ่ะ
ผมจะคราฟโต๊ะใหม่
นี่ไงเอาเอาดีบุกมาให้พี่ดิ
ผมใช้แค่ทองแดงพี่ทองแดงกับ แท่งเหล็ก
มันแท่งสกาเลตเหล็กแล้วก็ดีบุกนะทองแดงไม่ใช้
แท่งของผมมันเขียนว่าแท่งเหล็ก เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่อันนี้โต๊ะทำงานสกาเลตเออใช่ใช่อีกอันนึงไม่ใช่เราขาดดีบุกใช่ไหม
ใช่
เราขาดดีบุกแต่ว่า
แทนแทนแทนมีมวยมีมวยมีมวย
พี่พี่มันตีกันเองว่ะว่าไงวะ
<chuckles> พนันพนันคู่ไหนชนะคนไหนชนะ
โอ้ไม่ต้องพูด
ขาเนี่ยขาขาดีบุกสองอันเนี่ยก็ได้แล้ว
นกนก
ในตัวใครมีไหมข้างบ้างอ่ะ
มีแต่เรามีแต่ว่าเราต้องขุดไปเจอหมู่บ้านเองไหมพี่
พี่ พี่พี่พี่มาเก็บก่อนเลยเดี๋ยวผมเฝ้าให้หลุมหลุมพี่อ่ะ
อ๋อไอ้หลุมเมื่อกี้ใช่ไหม
แม่ง
<chuckles>
รอกูด้วย
<chuckles>
แล้วก็เอาเอาไอ้นี่มาให้ด้วยทุกคนจะได้เห็นว่าไอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะมีตัวอะไรกันเด็กในนี้ด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ดูดิ
กับข้าวเยอะแล้วทุกคนมีประมาณร้อยกว่า
ดีอ่ะ
อัปเดต map ด้วยอัปเดต
เขายิง
map ด้วย
เดี๋ยวรอตายอีกรอบก็ค่อยโอเคไหนว่าแทนกูไปไม่ถูกว่ะ
นั่นเดินตามทางมาเดินตามเดินตามมานั่นแหละใกล้แล้วไง
โอ้ยเอ้ยน้องตีว่ะ เดี๋ยวนะ
โอ้โหพ่อมึงอะตีเทียร้อยไอ้นะแม่ง
พี่หนุ่มกูใจเย็นพี่
แรงชิบหายแล้วตัวพี่ยังมีออกบาง
<coughs> มามาพี่
พี่ยังพี่ยังไม่เจอไอ้นั้นทีเว้ยเขาเรียกอะไรนะ
มาพี่เดี๋ยวผมไปรับ
อะไร
เอ่อต้นไม้ดึงขา
เฮ้ย
พี่พี่พี่มาเร็วปลอดภัย
ยังไง
มา มามากดมากดที่หลุมศพพี่อะ
ใช่ปลอดภัยครับ
อย่าใครยืนขวางนะเดี๋ยวเดี๋ยวของเดี๋ยวของดูดเข้าตัวหมด
โอ้ของกูลอยละลิ้วเลยไอ้เหี้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้ว
ระวังระวังแท้ระวัง
น้ำน้อย ไปสำรวจในทางที่ไม่มี
ตาย
monster ได้ปะ <chuckles> ทางไหนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรเฮ้ยเฮ็ดกูได้ item ใหม่
เมล็ดเมล็ดเห็ด
กูได้ item ถอย
ถอยทุกคนพี่ระวัง
พี่ถอยเลย ไอ้เหี้ยกินแล้วบอกให้เอ้ยปรุงได้กูชอบโอเค อุ้ย ผมว่าเราต้องเอ้า
เดี๋ยวรอมีคนแตก
อะไรอ่ะทำไมแตก
ไอ้สัตว์กูตาย
อ๋อยายายา
แตกหมดไอ้เหี้ยเอ้ยจบ <chuckles>
มีคนฮุบเลือดอ่ะไม่แบ่งยา
ไม่มีคนขอกูเลย
เออ
แต่ไม่บอก
ไปก่อนพี่ไปก่อน
เฮ้ยพี่พี่ขาดแท่งดีบวกสองปะ
ไปขี้ก่อน
เอา <chuckles>
ใช่ใช่
ปวดขี้
เอ้ย
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
โอเค
ไม่เป็นไรพี่พี่กลับไปเอาเองละ
ลมพี่ลมแล้ว เอ พี เหรออาหารมันหลดนะ
ไหนพี่อยู่ไหน
นี่
อ๋ออยู่นู่นโอ้โหไปกันไกลเลยพี่น้อง
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
มีคน มีคนปลูกผัก ปลามันไม่กัดหรอกห่วย
เดี๋ยว
ฮะ
ปิด อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า
<laughs>
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อ part หน้า
โอเคโอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเค
เอ้ย
เจอกันใหม่ part หน้า
พิมพ์บ๊ายบายด้วย
อาบุยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เจอกัน part หน้าเร็วๆนี้บ๊ายบาย
อาบุยครับ
เหมืองหินว่ะ
<coughs> อี พี นี้ตั้งชื่อเลยไอเห็ดเหี้ย